ใกล้ถึงยังฟิล์ม
ใกล้ถึงแล้ว อุ้ยอุ้ย
อะไร
นี่ไงเขาอะไรนะเป็นกำไลเนี่ยเขากำลังฮิต
เนี่ยนะ
ใช่
เห็นย่างร้านชวาโอ้โห
จะถึงแล้ว ไม่เคยดีใจอะไรขนาดนี้ จะถึงแล้ว จะถึงแล้วอีกไม่กี่ก้าวเท่านั้นเอง โอ้
รู้สึกไง
แออัดมาก
แออัดมากเลย ฟิล์ม นี่ไงอ่ะ ฟิล์ม โอ้โห นี่เขาขายหรือเขาแจกร้านนี้
ถึงแล้วถึงแล้ว
อ้าวโอ้ยเจอน้อง FC อ่ะได้จ้ะอ่ะในเลยจ้ะลูกในเลยจ้ะลูกแน่น
อยากถ่ายรูป
ฟิล์มเจอใคร
เจอ FC อีกแล้ว
น้องอะไรคะ
ไอรินค่ะ
น้องอะไรคะ
ไอริน
ไอริน
ไอรีนเอ้ยคุ้น
ชื่อคุณ
ชื่อคุ้น
นะ
ยิ้มหวานลูก
หนึ่งสอง อ่ะอีกคนละฮะอีกคนไม่มาแล้วไม่สบาย
อีกคน ไม่สบายครับ
อารีได้อีกทีนึงลูก
<laughs> จ้า
วันนี้มาเอาอะไรร้าน
เอามาดูก่อนเผื่อมีของมีอะไร
สวัสดีค่ะก่อนดูทุกวันเลย ก่อนนอนทุกวัน
ขอบคุณครับ
น้องฟิล์มกับพี่ฟิวอันนี้แปลกใหม่อ่ะ
อะไรเอ่ย <laughs> สวัสดียังลูก <laughs> โน่นพี่กิฟแม่ฟิล์ม <laughs> ครับครับครับ อ่ะฟิล์มถ่ายรูปเอามาให้พ่อก่อนมา กอดน้องเลยลูกไม่ต้องเขินเออ
คือเจลเปรี้ยว
เจล
ฟิล์ม
เปรี้ยว
น้องฟิวไม่สบายกินไม่ได้
อ้าวกาฟิลไม่มาเหรอ
ไข้ครับเป็นไข้ฮะ เอาไปดิเอานี้ไปก็ได้แปลกดีตัวใหม่
ฟิล์มนะคะก็เลือกเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะเป็นเยลลี่รูปทาก
มีกี่รส
ก็มีทั้งหมด5รส 5รส เพราะว่าตอนนี้ฟิล์มเป็นจามหมอ
ไหมลูก
เออใช่
ที่ของ
เอาอะไรดี
ดูดิพวกนี้อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะเป็นรูปแมวเนี่ย ดูได้ลูก
ไม่ต้องไปลองตอนพี่เขารีวิว
<laughs> ให้พี่เขาลองก่อนดีไม่ดี <laughs> คืออะไร
อะไรอ่ะไม่รู้จะ
อะไรจ๊ะ
พี่เขาไปชิมก่อนอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวพี่เขาก็
แฮร์รี่ หรอเป็นแบบทากเป็นแบบเหมือนหอยทากอะจ๊ะ
พี่ฟิล์ม
จ๊ะ เนาะ <laughs> สวัสดีครับ ได้อ่ะฟิล์มหลบเนาะ <laughs> ได้ครับได้ครับได้ครับ อ๋อได้ครับได้ฟิล์มถ่ายรูปน้องแป๊บนึงลูก เอาของวางไว้โน่นก่อนได้ลูกไปจะถ่ายรูปน้องก่อน
เจอกันตรงไหนอะ ในไอจีกันเหรอ
<laughs> น้องแสดงว่าดูบ่อยฟิล์ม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  ถ่ายรูปน้องก่อนแล้วลูกเราแป๊บนึง ยิ้มหวาน
1 2 3
ใช่ใช่ อ๋ออยู่แถวนั้นเหรอพี่
อยู่พุทธบูชา
อ๋อผมอยู่ซอยพุทธวิชา39
32
โอ้ใกล้กัน <laughs> ครับ <laughs> น้องฟิลป่วยลูกน้องฟิลไม่สบายจ้ะนอนอยู่บ้าน
ก็เลือกเป็นเยลลี่กับที่ทำยางลบ ตอนนี้นะคะฟิล์มก็อยู่ที่ร้านชะวาค่ะเดี๋ยวฟิล์มนะคะจะเลือกของไปรีวิวค่ะแต่ว่าคราวนี้ไม่ค่อยมีสกุชี่เพราะว่าฟิล์มก็ไปเอาจากร้านชะวาคราวที่แล้วเยอะมาก ก็จะเป็นพวก ขนม วันนี้นะคะ ฟิล์มก็มาเลือกของที่ร้านชวาไปรีวิวนะคะ ก็ได้ทั้งหมดนี่เลย ฟิล์มบอกแล้วว่าจะไม่เน้นสกุชี่ <laughs> จะเน้นของกิน ก็กินหมดเลย <laughs> นี่ค่ะ คือแล้วน้องฟิวช่วงนี้ก็ไม่สบาย เดี๋ยวฟิล์มก็จะกินเองนะคะทำเองกินเอง นี่ก็อยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะ ได้ของกินอีกแล้ว ฟิล์มนะคะก็มาเลือกขนมนะคะ ไปกิน แล้วก็ไปรีวิวนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมแวะมาร้านชวานะคะ เพราะว่ามีของมาอัปเดตได้ทุกอาทิตย์เลยค่ะ มีทั้งเป็นขนมญี่ปุ่นสกูชี่นะคะ แล้วก็ของ gift shop ต่างๆ ฟิล์มก็เลือกไปหมดนี่เลย เพื่อนๆนะคะ รอน้องฟิวหายไข้ก่อนเดี๋ยวจะเอาน้องฟิวนะคะ มารีวิวด้วย ช่วงนี้นะคะ ก็จะเจอแต่หน้าฟิล์มนะคะ คนเดียว
หนูมาขายเหรอลูก
นี่วางแผงขายเดินห้อยไปที่คอ นี่ค่ะ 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 สนใจหน่อยไหมคะ วันนี้นะคะ ฟิล์มก็จะกลับแล้วขอบคุณพี่กิ๊ฟมากค่ะ เดี๋ยวฟิล์มนะคะจะมาอุดหนุนใหม่ บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณครับ